มาที่ละครเรื่องใหม่ของค่ายยูม่าเก้าเก้ากันบ้างค่ะ ก็เรียกว่าเป็นละครแนวบู๊ Action แนวถนัดของค่ายนี้เขานะคะ มีชื่อว่าฝันรักฝันสลายค่ะ ไป fitting กันเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยค่ายยูม่าก็ได้ดึงเอาด็อกเตอร์นาวินต้าค่ะ มาประกบคู่กับน้องเฌอเบลลัลลลินเป็นครั้งแรกนะคะ ทั้งคู่ก็เจอกันเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ นาวินต้าเนี่ยรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกหนุ่มชาวไทยนะคะ ส่วนเฌอเบลเป็นสาวต่างด้าวยากจนค่ะ ยังต้องหนีแก๊งค้ามนุษย์ข้ามมาเมืองไทยด้วยนะคะโดยแก๊งค้ามนุษย์ก็มีเจ้าพ่อมาเฟียใหญ่อย่างหนุ่มน็อตวรฤทธิ์ค่ะ งานหนักเลยตกอยู่ที่สาวเฌอเบลนะคะ ต้องหนีการไล่ล่าของทั้งแก๊งมาเฟีย แล้วก็ของตำรวจไทยเลยด้วยค่ะ ยังมีอีกหนึ่งคู่เด่นนะคะ ก็คือหนุ่มเฟิร์สเอกพงศ์ค่ะ รับบทเป็นหนุ่มต่างด้าวเพื่อนสนิทของนางเอก รวมถึงบัววันสิริค่ะ รับบทเป็นตำรวจสาวอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ เรียกว่าทั้งสี่คนเนี่ยจะแสดงนำคู่กันไปเลยค่ะ
ค่ะ
โดยฝันรักฝันสลายเป็นละครแนว drama Action สะท้อนเรื่องราวสังคมปัจจุบันที่ต้องมีทั้งซีนอารมณ์คิวบู๊เยอะมาก พระนางบอกว่านอกจากการแสดงที่ยากแล้ว ต้องตื่นเต้นกับการร่วมงานกับช่องสามเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกับยูม่าวันนี้จริงๆแล้วก็เหมือนกับน้องเฌอเบลก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เราก็นอนไม่หลับมาทั้งคืนเลยนะฮะเพราะว่ากลัวว่าจะตื่นไม่ทันนะฮะก็คิดว่า น่าจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ น่าสนุกครับเพราะว่าเรื่องนี้หลักๆก็คือมันมันต้องบู๊
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย <laughs> แล้วก็พอมา fitting เสื้อผ้าเราเราสนุกนะ เรารู้สึกว่าได้แต่งชุดที่แบบเอ้ยไม่เคยได้แต่งด้วย แล้วแบบดูแบบจีนๆหมวยๆด้วย แล้วก็ได้ร่วมกับนักแสดงที่เราแบบยังไม่เคยร่วมงานด้วยเลย
ตอนแรกนึกบอกว่าจะได้ร่วมงานนักแสดงที่เราดูตอนเด็กๆ ดีน้องไม่พูดแบบนี้ <laughs> ก็รับบทเป็นหมงรัชดานะครับ เป็น พวกค้ามนุษย์นะฮะก็เรียกได้ว่าตอนเขาติดต่อมาบอกน้องไม่ต้องเล่นอะไรเลย เป็นตัวเองให้ที่สุด
ค่ะไม่ต้องเล่นเป็นใครเลยนะคะ เล่นเป็นตัวเองสำหรับพี่น็อตนะคะ
ค่ะ
ฝันรักฝันสลายค่ะ เรียกว่าเป็นละครประเดิมเรื่องแรกของปีนี้ของค่ายยูม่าเก้าเก้าเลยนะคะ โดยจะเปิดถ่ายทำในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ